สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านครับผม นำพาพี่ๆน้อง FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้อินดี้สายจวดทีมงานทัวร์หนึ่งครับ วลีเดิมวลีเก่า พอกันคือเก่าย่ำมือเศร้าสายๆ <laughs> เอาละครับ วันนี้เราก็ได้ทำงานจริงๆจังๆสักทีหลังจากที่เมื่อวาน กระปิดกระปอยเหลือเกินนะครับ ย้ายแล้วย้ายอีกย้ายแล้วย้ายอีกโอ้ย เมื่อวานไม่ได้งานเลยครับ ได้งานแค่10กว่าเที่ยวเอง แต่ก็ยังโอเคครับได้ค่าน้ำมันคืน เนื่องจากว่า ตอนแรกว่าจะไปทำงานโรงเรียนนะครับ สุดท้ายแล้ว คณะครูบาอาจารย์ติดภารกิจแข่งกีฬาครับ ไม่มีคนมาดูพื้นที่นะครับ ก็เลยต้องย้ายออกมาทำงานทอย วันนี้เจอกรุงทอยอีกแล้วครับผม รบกับกรุงทอยอีกแล้ววันนี้ นะ ก็ ลอก ถมที่ครับ ระยะ ทางการวิ่งก็100 เมตรนะครับผม ไปกลับ200นะครับ อยู่กับทีมงานเดิมครับ ทีมงานป่าหก นะครับ เสียภัย เจแนน นี่พ่อใหญ่เราขับรถเองครับ พ่อใหญ่หกเราขับรถเองนี่ขอให้เขาไปใช้ บัญชาการ การขุดการตักการลอกโดย อาจารย์ทุย นะครับนะทุย ตักให้ครับพี่น้อง ปรมาจารย์การตักนะครับผมโอ้โหนี่ฝีมือครับดูแกตักมาลอกมาโอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งงามเก่ามาพร้อมครับพี่น้องขั้นมองได้เก่ามองหันครับ <laughs> นะครับอันนี้คือคนละเอียดครับในการทำงานครับเนี่ยวันนี้ผมพามาดูการทำงานไม่ว่ารถเก่าหรือรถใหม่นะครับ ถ้าคนที่เขาขับเก่งนะครับคนที่เขาเก่งเขาละเอียดนะครับ เขาเน้นเนื้องานนะ ไม่ว่าขึ้นขับรถอะไรก็ เหมือนมันง่ายไปหมดนะครับเหมือนดูเนี่ยดูเขาขับเนี่ยนิ่ม นะครับ แล้วรถก็ระบบก็ดีด้วยนะรถคันนี้นิ่มนะครับระบบเร็ว ผมว่าถ้าเสียตินได้มาลองขับดูนี่เสียตินก็น่าจะชอบเพราะว่ารถคันนี้มันเร็วถึงมันจะเก่าก็จริงครับมันเก่าก็จริง นะครับ พวก บูทนะครับบูทนี่หลวมแค่ บูทบุ้งกีตัวล่างสุดนะหลวมตัวเดียวนะครับ ตัวบุ้งกีนอกนั้นแน่นหมดเลย นะครับบูทมันแตกออกจากรอยเชื่อมมันก็เลยเป็นบุ้งกีมันก็เลยแกว่งได้นะครับ แต่ก็ยังไม่มีเวลาทำ ก็เอาวลีเด็ดเสียวุฒิมาใช้ก่อนใช้ได้ใช้ไปก่อน <laughs> นะครับ นี่ผมถึงจะ บอกพี่ๆน้องๆ FC นะครับอันนี้เราไม่ใช่ว่า เราทำงานกับทีมไหนแล้วเราไปชมอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่นะอันนี้เราพูดจากใจของเราเลยนะครับ คนที่เขาเก่งอ่ะไม่ว่าจะ ขับรถอะไรก็เก่งไปหมดนะครับไม่ว่ารถเก่ารถใหม่นะครับ ฝีมือแกนี่ผ่านมา ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับผม การขุดการลอกการตักนี่ไม่ต้องถามนะครับประสบการณ์เพียบ นะครับรถจม รถ สไลด์เจอมาหมดแล้วนะในชีวิตประจำวันของแกนะครับ นี่ก็มาอยู่กับทีมงาน เส้นเคยนะ โน่นไปแล้วครับติ้วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแล้วพี่น้อง อันนี้ ปรมาจารย์สนอง <laughs> น้าหนองครับ มือรับจ้างครับผมมือปืนรับจ้าง เดี๋ยวจะพา มือกระบี่จับอะไรก็เป็นกระบี่ไปหมดนะครับ นี่เห็นไหมดูแกลอกมานี่ตรงเป๊ะเลย นะครับ ขับรถนิ่มมากนะครับไม่มีขนาดบุ้งกีหลวมๆนี่ไม่มีตึกตึกตักตักเลยอ่ะ ดูแกวางบุ้งกีดิ จื๊บเป็นไง มาตัว ผมอยากจะ ขับให้ได้เหมือนแกมั่งยัง นะ คือประสบการณ์ล้วนๆนะครับนี่นะนี่กึบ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  ประสบการณ์ล้วนๆเลย นะครับ ทุกอย่างคนที่ไม่เป็นก็เรียนรู้เอานะครับอย่างผมก็ต้องเรียนรู้ นะ น่าจะบุกี้นี้ก็ออกแล้วไป ทุกอย่างก็ต้องนี่แหละครับก็ต้องศึกษาต้อง ไขว่คว้า เรียนรู้เอานะครับไม่ใช่ว่า อยากเป็นแล้วขึ้นขับแล้วเป็นเลยไม่ใช่ รถดำเหมือนกันนะครับ รถดำนี่ ขับใหม่ๆก็กลัวเหมือนกันนะครับ กลัวหลายอย่างเอ้ย กูจะ เข้าแปลงยังไงวะ เอ้ยกูจะยกดำยังไงวะไม่ให้ลมวะไม่ให้ล้ม วิ่งยังไงวะถึงจะไม่ติดลมจะไม่ได้เป็นภาระคนอื่น นะครับอันนี้ก็ เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่า เจอมา สารพัดรูปแบบนะครับ ทำงานนี่ อุปสรรคนี่ มีทุกรูปแบบมีทุกสถานการณ์นะครับผม ยิ่ง วิ่งงานกับทีมงานโทรหนึ่งนี่หูย บ่อไหนโหดก็โหดจริงๆครับแปลงไหนโหดก็โหดจริงๆนะครับ แต่เราก็ต้อง ใจก็ต้องใหญ่กว่าตับละเอา ประเภทวิ่งงานนี่ใจต้องใหญ่กว่าตับนะครับอยู่กับรถดำรถแมคโครนี่ คือ ใจถึงอ่ะต้องใจกล้าหน่อยแล้วกันเอาง่ายๆเนาะใครที่กล้าๆกลัวๆก็ ไปวิ่งงานดินหรือไปอยู่กับรถดำรถแมคโครนี่ อยู่ไม่ค่อยจะได้กันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเราใจใหญ่อะไรนะแต่ว่าคือพูดถึงประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นมาเยอะหลายคนเหมือนกัน นะครับ ส่วนน้องๆพี่ๆน้องๆ FC หรือใครก็ตามที่ทำได้ก็ผมก็ชื่นชมนะผมชื่นชมเพราะว่า รถดำรถแมคโครนี่ มันเป็นอะไรที่เหนื่อยนะครับมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากเลย เป็นอะไรที่แบบ คือต้องมีความพยายามอ่ะต้องความอดทนสูงอ่ะเพราะว่างานบางชิ้นบางอันก็ไม่ได้นะ บาง โอ้โหโถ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  ชนกองดินแล้ว งานบางที่ก็ไม่ได้นะครับผม ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกที่นะ เวลามีงานนี่เขาเรียกนี่ผมไม่เคยปฏิเสธนะครับผมไปตลอดเลย นะครับไปตลอด แล้วก็ เขาพาหยุดผมถึงจะหยุดนะถ้าผมไม่จำเป็นไม่มีธุระจะไปที่อื่นหรือว่ารถไม่มีปัญหานี่ผมไม่มีหนีงานอยู่แล้วไม่มีหนีหน้างานนะครับ อย่าง ตาหกนี่แกก็จะชวนผมตลอดเลยนะครับชวนผมตลอดให้มาช่วยตลอด นะครับก็เป็นญาติพี่น้องนี่แหละนะครับ ใครที่รอนะครับรอผมไปหาทีมงานโทรหนึ่ง ก็ อดใจรอไปก่อนเด้อพี่น้องเนื่องจากว่าช่วยตาแกก่อนครับผม ช่วยตาก่อนช่วยน้องแกก่อน นะครับลูกสาวแกก็เหมือนน้องสาวแหละนะครับ ช่วยกันทำไปก่อนนะครับจะได้ มีรถวิ่งร่วมนะครับปกติแล้วนี่รถดำนี่ มันเหมือนเยอะนะ แต่พอ เวลาเขาทำงานกันจริงๆอ่ะมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับ แล้วแมคโครปีนี้เยอะมากเลยแมคโครฝั่งบ้านผมเนี่ยตัดราคากันเป็นล่ำเป็นสันเลยไม่ใช่ว่าได้เป็นล่ำเป็นสันนะตัดราคานะครับ นี่วันนี้ก็เลย คลิปนี้ก็เลยขอ โอกาสนะครับ แนะนำพี่ๆน้องๆอีกหน่อยนะครับผม ถอยอีกนะถอย บอกจะถอยอีกมันก็นิ่ง <laughs> แมคโครยืดแขนไม่ถึงอ่ะดูดิ จริง ถอยลอยถอยลอยเจ้าถอยลอยมันชอบลอยอ่ะมันชอบลอย <laughs> ดูมัน นี่ เจ้าต่อยลอยเมื่อคืนบอกจะนอนบ่อครับลอยอีกแล้วลอยเมื่อนอนบ้านแล้วพี่น้องก็เลยตั้งฉายาให้ต่อยลอย <laughs> ฉายาต่อยลอยนี่ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะจนแมคโครต้องเดินขึ้นมาหาเองอ่ะดูดิเอา ดูวันความมึนของมันตัวตึงตัวตึงตัวตึงแห่งทีมงาน เจ้าต่อยลอยนะครับ ลูกพี่ถึงต้องเดินขึ้นมาหาเองเลยอ่ะ มันจะหลับแล้วมันจะหลับแล้ว <laughs> กลางคืนไม่นอนแล้วครับเล่นสล็อต ติดสล็อตติดสล็อต ดูแมคโครไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ดูการทำงานของแมคโครไปก่อน ถึงจะเก่าแต่เจ้าก็ยังจวดเด้อพี่น้อง เอา เทเทเทพ่อใหญ่เท นี่ครับ ทำอาชีพอะไรนะครับขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตนะครับแล้วก็ได้ เงินมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ ก็ สู้ไปนะครับทำไปนะครับอย่าไป ทำในสิ่งที่มันไม่ดีนะครับที่มันต้องทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแล้วก็คนในครอบครัวเราต้องเดือดร้อนนะครับอย่าไปทำนะครับ อันนี้ก็ฝากเตือนถึงพี่ๆน้องๆนะครับสิ่งไหนที่มันไม่ดีเราก็ต้องคิดก่อนนะครับก่อนที่จะลงมือทำเพราะว่าถ้าทำไปแล้วผิดพลาดมา มันยากนะครับมันยากมันลำบากนะครับ ก็ ทำอะไรที่เรา มองว่ามันไม่ต้องสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเนาะ การทำงานนะครับทุกอาชีพนะครับทุกอาชีพทุก การทำงานนะครับมันก็ต้องมีอุปสรรคมีเหนื่อยมั่งอย่างผมวิ่งงานเนี่ย บางงานก็ขาดทุนบางงานก็อยู่ตัวบางงานก็มีกำไร คือกำไรในการขับรถดินนี่ก็คือ ถ้าวันไหน อย่างวิ่งงานทอยเงี้ยผมก็ต้องวันหนึ่งผมก็ต้องให้ได้20เที่ยวขึ้นแล้วครับผมถึงจะมีเงินเข้าบ้าน แต่ถ้าเกิดว่าผมวิ่งได้10เที่ยว10กว่าเที่ยวก็ วันนั้นถือว่าอยู่ตัวครับเพราะว่าได้ค่าน้ำมันค่าแรงขั้นต่ำนะแต่ถ้าไม่ถึง10เที่ยวนี่ก็แล้วงานต้องชะงักต้องหยุดนี่ก็คือจบชีวิตเลยครับวันนั้น เสีย ทุกอย่างครับเสียทั้ง น้ำมันเสียทั้ง ค่าแรงตัวเองไปโดยไม่ได้อะไรคืนมานะครับค่าสึกล้อก็ไม่ได้อะไรเนาะ นี่ครับก็ฝากถึงพี่ๆน้องๆ FC นะครับ ในการใช้ชีวิตนะครับผมอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทนะครับจงใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับ เพื่อความปลอดภัย หวังว่า พี่ๆน้องๆทุกคน จะสู้นะครับ สู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อตัวท่านเองนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วครับแล้วก็เข้ามา แนะนำพูดคุยทักทายเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ แต่ ทุกครั้งเลยนะครับ ที่ผมเคยพูดหลายๆ ครั้งหลายๆ คลิปไว้ก็คือ พยายามใช้ถ้อยคำที่สุภาพ อย่าใช้คำหยาบนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยคนที่เขาทำคลิป เวลาเราไปใช้คำไม่สุภาพคำหยาบหรือคำดูถูกลงไปในคอมเมนต์ในคลิปเขาเนี่ย บางคนเขาก็มีอารมณ์นะครับ บางคนเขาก็อาจจะเฉย แต่เราก็ต้องพยายามเตือนสติตัวเองไว้ด้วยครับ ว่าเอ้ยเราทำไปมันถูกต้องไหมอะไรเงี้ยคือแต่ในคลิปผมอะเข้าไปเถอะครับ มันไม่มีหรอกในคำที่มันไม่ดีคำที่มันไม่สุภาพนะเข้าไปย้อนดูได้เลย บอกพี่ๆน้องๆ FC ไปดูได้เลย คือผมนี่ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านเข้ามามีแต่คำว่าให้กำลังใจติดตามนะครับ สู้ๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ส่วนอันไหนที่มันไม่ถูกต้องไม่ดีที่ผมทำไปหรือพูดออกไป ก็แนะนำเข้ามานี่ผมก็เอาไปปรับปรุงนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกๆ คนรักษาสุขภาพด้วยครับรวยทรัพย์สินเงินทองนะครับผม bye bye ครับผม